อาจจะไปไหนฉันก็ต้องจองตั๋วไว้ก่อนจะได้ไม่เต็มเป็นไงเนี่ยรอบคอบไหมเรา สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับป้าบีกมลาสน์ เอียดศรีชายนะจ๊ะป้าอยากจะไปเที่ยวที่หนาวๆก็เลยมาจองตั๋วรถไฟเอาไว้ก่อนจ้ะแต่นี่ก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าอะไรนะอ่านหลักเกณฑ์การจองตั๋วของการรถไฟและอะไรนะน้อยกว่า25%ของระยะทางขบวนจองล่วงหน้าได้1วันแต่ถ้า25%แต่ไม่ถึง60จองล่วงหน้าภายใน30วัน ดูตัวเลขมันค่อนข้างจะเยอะอะนะเดี๋ยวป้าลองดูหน่อยสิ อะไรยังไง ขนาดใช้เครื่องคิดเลขก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีโอ้งงมากเลยนะเนี่ยทำไมจะไปเที่ยวทั้งทีมันดูยุ่งยากยังไงก็ไม่รู้แต่ยังไงป้าก็อยากไปเพราะว่าตอนนี้ตอนบนของไทยเนี่ยอากาศมันยังเย็นสบายอยู่เลยนะจ๊ะเพราะแม้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยจะมีกำลังอ่อนลงจ้ะทำให้หลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิขยับสูงขึ้นกับมีหมอกในช่วงเช้าแต่ว่าอากาศยังคงเย็นสบายอยู่นะคะอย่างไรก็ตามค่ะในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยต้องระวังกันหน่อยเพราะมรสุมที่พัดปกคลุมยังมีกำลังปานกลางอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักได้ในบางแห่งนั่นเองจ้ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้แต่ละพื้นที่นี่ที่บอกว่าอุณหภูมิขยับสูงขึ้นเนี่ยมันอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวป้าพาไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะจ๊ะพรุ่งนี้ตื่นมาตอนเช้าๆอากาศยังเย็นได้อยู่แล้วก็มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวต่ำสุด 9-14 องศาค่ะภาคอีสานอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยเช่นกันต่ำสุด 15-19 องศายอดภูอากาศหนาวต่ำสุด 10-15 องศาค่ะภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุด 18-20 องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเช่นกันและมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุด 20-24 องศาทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ตอนบนของภาคอากาศเย็นค่ะแล้วก็จะมีฝนตก 20-30% ของพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยต้องระวังฝนตกหนักที่สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะส่วนฝั่งอันดามันตกได้ที่สตูลทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุด 21-22 องศาค่ะ แล้วตกลงเราจะได้จองตั๋วรถไฟไหมนี่ขนาดว่าใช้เครื่องคิดเลขมันก็ยังงงๆได้อยู่ แต่ว่าเมื่อกี้นะเหมือนการรถไฟก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นหรอกมันจองง่ายๆเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าเขาต้องการที่จะบอกว่าคือเราต้องการจะขยายเวลาในการจองตั๋วรถไฟล่วงหน้าได้90 วันน่ะเท่านั้นแหละที่เหลือก็ไม่ต้องสนใจถ้ารู้สึกว่ายังไม่เคลียร์นะก็โทรไปที่สายด่วนการรถไฟหรือไม่ก็นี่ มาติดต่อเจ้าหน้าที่เขาเลยนะส่วนตอนนี้ป้าขอตัวไปเรียนคณิตศาสตร์ไม่ใช่ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเลยนะจะได้จองตั๋วลาเลยจ้ะสวัสดีจ้า เรียนทำไมล่ะคณิตศาสตร์ไม่ต้องแล้วจะมีเครื่องคิดเลขใหญ่ขนาดนี้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ